นุชจะชวนไอไปกินข้าวอ่ะ
พอดีเราจะ พอดีเราก็จะชวนมันไปกินข้าวเหมือนกันน่ะ
ทำไมทำงานพลาดแบบนี้ รู้ไหมว่ามันเสียหายแค่ไหน เอา
ค่ะ
ต่อไปก่อนส่งก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะ
เฮ้ยแบม ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร นี่มันกระจกของเธอนี่ อ่ะ ฉันคืนให้
เฮ้ย แบม ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไร นี่มันกระจกของเธอนี่ อ่ะ ฉันคืนให้
ฮะ
นุช ตามมาพบฉันด่วน
ค่ะหัวหน้า มาทรงเนี้ยฉันโดนด่าแน่เลยวะแก
สู้ๆนะแก ฉันว่าแกรีบตามไปเถอะ ถ้าช้าเดี๋ยวโดนเจ๊แกบ่นไม่รู้ด้วยนะ
จริงด้วยฉันไปก่อนนะ มาแล้วค่ะหัวหน้า
ทำไมทำงานพลาดแบบนี้ รู้ไหมว่ามันเสียหายแค่ไหน ก่อนส่งอ่ะไม่ได้ตรวจเช็คก่อนเลยหรือไง ต้องให้ฉันตัดแว่นหรือซื้อปลาให้เธอกินก่อนเลยหรือไงถึงจะได้ฉลาดขึ้นฮะ
ขอโทษค่ะหัวหน้าต่อไปหนูจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่ได้เรื่องเอากลับไปแก้ใหม่เอา
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะนุช คนเราทำงานอ่ะผิดพลาดกันได้ ต่อไปก่อนส่งก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะ ถ้าพลาดขึ้นมางานมันจะเสียหาย
ค่ะหัวหน้า นุชขอโทษอีกครั้งนะคะงั้นนุชขอตัวนะคะ
จ้า
เป็นไงแก โดนอะไรไหม
ก็โดนด่าเละเลยอะแก แต่ว่า มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ
แปลก แปลกยังไงอะ
ตอนแรกหัวหน้าดุฉันอยู่ดีๆจู่ๆเขาก็ใจดีขึ้นมาเลยอะแก แบบนี้เลย ไม่เป็นไรนะนุชคนเราอะทำงานพลาดกันได้ แบบนี้เลยอะแก
นุช หรือว่า แกจะทำของใส่หัวหน้าวะ
จะบ้าเหรอแก ทำงานเลย
นุชกี่โมงแล้วอะ
เที่ยงแล้วอ่ะแก
กินอะไรกันดีอะ
เออฉันว่าฉันจะไปกินข้าวกับไอซ์อ่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแกจีบติดแล้วอะ
ก็ยังอ่ะ แต่วันนี้แหละ ฉันจะขอไอซ์เป็นแฟน แล้วไอซ์ก็ต้องตอบตกลง
ฉันไม่เชื่อหรอกถ้าแกจีบติดจริงนะฉันเลี้ยงโอมากาเสะเลย
งั้นแกก็เตรียมเงินไว้เลยนะจ๊ะ ไปละ
จ้า
ไอซ์
เอ้านุช นี่มารอใครเหรอ อ๋ออย่าบอกนะว่ารอแบมใช่ไหม
นุชมารอไอซ์อ่ะ
ฮะ รอเรารอทำไมเหรอ
คือ นุชจะชวนไอซ์ไปกินข้าวอ่ะ ไอซ์ไปกินกับนุชนะ
อ๋อพอดีเราจะ พอดีเราก็จะชวนมันไปกินข้าวเหมือนกันน่ะ ไป
ไม่น่าเชื่อจีบติดจริงๆด้วยฮะ นี่ฉันก็ต้องเลี้ยงโอมากาเสะเย็นหนูจริงๆด้วยสิ
เดี๋ยวนุชทำงานก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นไอมาหา
แหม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  จะไปไหนกันเหรอจ๊ะ แล้วนี่ทั้งสองคนเป็นแฟนกันตอนไหนเนี่ยทำไมฉันไม่เห็นจะรู้
แกก็พูดไปเรื่อย
งั้นเดี๋ยวตอนเย็นไอมารับนะ ไปก่อนนะ
ค่ะ เจอกันนะคะ นี่ทำงานเลย เดี๋ยวโดนหัวหน้าดุอีกหรอก
จ้าไม่แซวแล้วก็ได้
เฮ้ย 6 โมงแล้ว
แหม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 จะรีบอะไรขนาดนั้นไอ้เขาไม่หนีไปไหนหรอกย่า
จะบ้าเหรอแก ฉันแค่กลัวไม่ทันรอบหนังอะ
เออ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  ว่าแต่ว่าฉันสงสัยอะ ว่าทำไมแกถึงจีบไอติดวะ
ไม่รู้อะแก พ่อฉันแตะหมึกนี่ไปที่ใคร คนนั้นก็จะพูดดีทำดีด้วยตลอดเลยอะ
อืมแกขี้โม้หมึกเนี่ยนะฉันไม่เชื่อหรอก
งั้นแกจะลองปะล่ะ
เฮ้ยนูตเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเลอะ แมวอะ
นี่ มานี่ ไปไหน เดินก่อนเลยแก
ยายนูตเป็นไรปะเนี่ย
แบม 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 แบมอย่าเป็นไรนะ แบม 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 ไอคือหนูไปดูหนังกับไอไม่ได้แล้วนะ พอดีว่าแบมล้มหัวฟาดโต๊ะอะ หนูต้องพาแบมไปโรงพยาบาล
จริงเหรอ ให้ไอไปเป็นเพื่อนไหม
ได้ไอรีบมาเลยนะ แบม แบม แกทำใจดีๆไว้นะ แกอย่าเป็นอะไรนะ แบม ตื่นสิ แบม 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 แกทำใจดีๆไว้นะแบม แบม แบม ตื่นดิ แบม ไอช่วยแบมด้วยอ่ะหนูกลัวว่าแบมจะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนุชไออยู่นี่แล้ว แบมจะต้องไม่เป็นอะไร เชื่อสิ
แบม แกทำใจดีๆไว้นะ แบม หมอคะ เพื่อนหนูเป็นอะไรมากไหมคะ
เพื่อนคุณไม่เป็นไรมากแล้วนะคะ เดี๋ยวพักสัก2-3 วันอาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ ขอตัวนะคะ
แบม แกรีบรีบฟื้นได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะพาแกไปเลี้ยงโอมากาเสะ แกรีบฟื้นนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเอง
ทำไม แบมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
พอดีเราแหย่กันเล่นนิดหน่อยอะ แบมมันก็เลยล้มหัวฟาดโต๊ะ หนูขอโทษนะ ที่ไม่ได้ไปดูหนังกับไอ้อะ เออ เดี๋ยวหนูจะรีบกลับไปเก็บของที่ออฟฟิศแล้วก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนแบม
ให้ไอไปเป็นเพื่อนไหม
ได้
ครับขอโทษครับแม่ ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบกลับครับ ครับผม นุช ขอโทษทีนะ ไอไปเป็นเพื่อนไม่ได้แล้วอะไอต้องรีบกลับบ้านด่วนเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ไอรีบกลับไปหาแม่เหอะ หนูขอโทษ เฮ้ย กระจกหายไปได้ยังไงอะ เฮ้ยทำไมพื้นมันเอียงเหมือนแผ่นดินไหวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไอรับดิ อย่าเป็นอะไรนะ ไอ แบม
แมวอ่ะ
นี่ มานี่ ไปไหน เดินก่อนเลยแก โอ๊ย